จดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติในไทยหรือต่างประเทศ แบบไหนง่ายกว่ากัน สวัสดีค่ะ อ้อม TST Services นะคะ มีคนถามอ้อมเข้ามาเยอะมากค่ะ ถ้าจะจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติ ควรจดในไทยหรือต่างประเทศดีกว่ากัน วันนี้อ้อมมีคำตอบค่ะ เริ่มกันที่จดทะเบียนสมรสในไทยกันก่อนนะคะ ข้อดีก็คือ กระบวนการชัดเจนตามกฎหมายไทย ค่าธรรมเนียมไม่สูงมาก ประหยัดค่าใช้จ่าย คุณสามารถจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตหรืออำเภอได้ทันที เมื่อเอกสารครบถ้วนค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือ ชาวต่างชาติที่จะมาจดทะเบียนสมรสในไทย จะต้องมีใบรับรองสถานภาพโสด จากสถานทูตของประเทศนั้นๆ ในไทยค่ะ ซึ่งเอกสารนี้จะต้องแปลและรับรองนิติกรเอกสารที่กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศก่อนค่ะ ซึ่งปกติแล้วจะใช้ระยะเวลาประมาณ 5-7 วัน ในการเตรียมเอกสารให้สมบูรณ์ ในกรณีที่เอกสารไม่มีปัญหาค่ะ แล้วถ้าจดในต่างประเทศล่ะ ข้อดีก็คือ ถ้าชาวต่างชาติเป็นคนประเทศนั้น การจดอาจจะสะดวกกว่า เพราะกระบวนการและเอกสารชัดเจน ซึ่งเอกสารบางอย่างที่ฝ่ายชายต้องใช้ อาจจะไม่ซับซ้อนเท่าที่จดในไทยค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือ ค่าใช้จ่ายสูงกว่ามาก หลังจากจดทะเบียน คุณจะต้องนำเอกสารกลับมารับรองที่ไทยค่ะ เพื่อให้การจดทะเบียนสมรสได้รับการยอมรับตามกฎหมายไทย ทั้งสองแบบก็จะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปค่ะ เพราะฉะนั้นให้เลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเองและคู่สมรสที่สุดค่ะ แต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติในไทย อ้อมมีเอกสารที่ต้องเตรียมมาแนะนำค่ะ ฝ่ายชาวต่างชาติจะต้องมีใบรับรองสถานภาพโสด มีพาสปอร์ต ซึ่งเอกสารเหล่านี้จะต้องแปลเป็นภาษาไทยและรับรองนิติกรเอกสารให้ถูกต้อง ฝ่ายคนไทยจะต้องมีบัตรประชาชน และทะเบียนบ้าน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเดินทางไปจดทะเบียนสมรส ได้ที่สำนักงานเขตหรืออำเภอ ที่ต้องการจดทะเบียนสมรสได้เลยค่ะ หากใครสนใจทำวีซ่าทุกประเทศ แปลเอกสารรับรองนิติกร จดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติ ปรึกษาทำวีซ่าให้ชาวต่างชาติ สามารถปรึกษา TST Services ได้เลยนะคะ อ้อมและทีมยินดีดูแลทุกท่านค่ะ